ฮัลโหลไม่ได้เจอกันนานนะครับคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า พอดีเพิ่งจะไปดำน้ำมาที่ซิมิลัน5 วันไม่มีคลื่นเลยน้ำนิ่งมากอย่างไม่มีคลื่นโทรศัพท์เลย กลับมาก็ <coughs> ตามที่เห็นนะครับผมโดนแดดเยอะหน้านี้ไหม้เลยยับแล้วก็เป็นไข้ด้วยเสียงแหบพูดไม่ค่อยได้นะครับ <coughs> พอดีเพื่อนจ้าไปเจอครีมตัวนี้มาแล้วก็เลยส่งผลลดออกมาให้เมื่อวาน เป็นเห็นบอกว่าเป็นน้ำผึ้งป่าเนาะ ก็เลยลองใช้ไปเมื่อวานนะครับ ตอนแรกกลับมาต้องบอกว่าหน้านี้แบบแห้งแล้วก็ค่อนข้างแสบแต่ว่าทาไปเมื่อเช้านี้รู้สึกว่าชุ่มชื้นขึ้นเยอะเลยดีครับชอบมากชอบเพราะอะไรรู้ไหมมันถูกครับผม <laughs> กระปุกนี้360 บาทเองก่อนหน้านี้คุณแม่จะเป็นคนซื้อครีมให้ ใช้หมดก็ไปซื้อเองพอไปเห็นราคาครีมปั๊บโอ้โห ในห้างขายกัน 4-5 พันไม่กล้าซื้ออันนี้สบายกระเป๋า360 บาท เดี๋ยวจะลองรีวิวให้ใช้นานๆก่อนดูซิว่าของถูกและดีมีจริงหรือเปล่า